เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีการชูถ้วยแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแมนซิตี้ครับ ฟอร์มแน่นอนจริงๆฮะได้แชมป์ตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่อาร์เซนอลครับบุกไปแพ้ฟอเรสต์ก็เลยทำให้ซิตี้แบบสบายสบายนะครับในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเจอกับเชลซีก็จัดตัวสำรองลงเล่นผสมตัวจริงบ้างนะครับผมแต่ก็ยังโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีนะฮะเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ 1-0 ครับคูเลียน อัลวาเรสยิงเข้าไปนะครับผมแล้วก็เมื่อคืนนี้เท่าที่นั่งดูก็ ผมนั่งดูเชลซีเพราะว่าเดี๋ยวเชลซีจะต้องเจอแมนยูนะคือ ซิตี้เนี่ย pressing ใส่เชลซีเชลซีก็ไปไม่เป็นฮะแล้วก็ไม่ค่อยวิ่งเข้าหาบอลสักเท่าไหร่นะฮะแม้ว่าในหลาย ๆ จังหวะที่เขามีโอกาสทำประตูก็อาจจะยังไม่เฉียบคมมากพอนะครับผมที่จะได้ประตูคืนมาจากแมนซิตี้นะสุดท้ายก็เป็นซิตี้ที่คว้า3แต้มไปได้และเห็นฟอร์มเชลซีแบบนี้ก็ดูแล้วแมนยูก็มีโอกาสที่จะเก็บหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยฮะในคืนวันพฤหัสที่จะเจอกับเชลซีนะครับผมก็สุดท้ายเป็น 3 แต้มของซิตี้ครับคว้าแชมป์แล้วก็อยู่อันดับ 1 เก็บแต้มเพิ่มเป็น 88 คะแนนแบบหล่อๆครับนี่เท่ากับว่าคว้าแชมป์3ฤดูกาลติดนี่คะแนนนี่จะเกิน 90 คะแนนในทุกๆฤดูกาลเลยนะครับโอ้โหมาตรฐานค่อนข้างสูงนะสำหรับแมนซิตี้แล้วก็เป๊ป กัวเดล่าครับก็ซิตี้เองตอนนี้ยังมีลุ้นทริปเปิลแชมป์นะครับผมได้ไปแล้วหนึ่งนั่นก็คือ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับแล้วก็อีก 2 ถ้วยที่เหลือฮะบอลถ้วย คั่นกลางด้วย FA Cup เจอกับ Nohn United เราโอ้โหแมนยู เห็นซิตี้เล่นแบบนี้ตัวหลักๆก็ได้พักผมว่าหนักใจแทนแมนยูจะไปหยุดซิตี้ยังไงฮะในเกมนัดชิงนะครับแล้วก็ ซิตี้ก็จะไปเจอกับอินเตอร์มิลานครับใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศครับก็นัดนี้ 50-50 นะผมว่าอินเตอร์ก็ ซิตี้ก็คงจะประมาทไม่ได้แต่ดูด้วยฟอร์มโดยรวมเทียบนักเตะต่อตำแหน่งอะไรเงี้ยผมว่าซิตี้ดูเหนือกว่าอินเตอร์อยู่แล้วมีโอกาสชนะได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับก็ลุ้นแล้วกันว่าจะได้ 3 แชมป์หรือเปล่านะครับผม มาดูกันที่ สถานการณ์อื่นๆของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหลังจากที่เรื่องแชมป์ก็จบไปอาร์เซนอลก็ได้รองแชมป์แน่นอนก็เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันต่อใน การแย่ง top four นะครับเพราะว่า Monday Night ก็จะเป็นเกมนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังหนีการตกชั้นแต่ว่าฟอร์มเลสเตอร์ไม่ค่อยดีเอาซะเลยฮะแล้วก็เจอกับ นิวคาสเซิลในบ้านด้วยที่ถ้าเน้นแบบหนักๆเผลอๆมีจัดเต็มฮะไม่น่าจะต่ำกว่า 2-3 ลูกถ้านิวคาสเซิลไม่จะเอาจริงนะครับผมก็คืนนี้ถ้านิวคาสเซิลได้อย่างน้อย 1 คะแนนเนี่ยก็จะการันตี top four ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ปล่อยให้เหลือแมนยูกับลิเวอร์พูลลุ้นกันในเกมต่อไปซึ่งแมนยูจะเตะ นัดตกค้างครับในคืนวันพฤหัสนี้เจอกับเชลซีก่อนถ้าแมนยูเก็บได้อย่างน้อย 1 คะแนนเหมือนกันก็จะตามนิวคาสเซิลไปฮะถ้าคืนนี้นิวคาสเซิลไม่แพ้คาบ้านไปนะครับผมก็จะกอดคอกันไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับผมส่วน โปรแกรม สถานการณ์หนีตกชั้นค่อนข้างจะชัดเจนครับว่าน่าจะเป็น 3 ทีมนี้แหละที่จะต้องแย่งกันในนัดสุดท้ายครับนั่นก็คือเอเวอร์ตันลีดแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ว่าใครจะเป็น 2 ใน 3 ทีมที่จะต้องร่วงไปเล่นใน เดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า และใครจะเป็นอีกหนึ่งที่นั่งที่อยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับผมถือว่า ก็ลุ้นกันสนุกครับในนัดสุดท้ายแม้ว่าจะไม่ได้ลุ้นแชมป์และเผลอๆการลุ้น top four อาจจะไม่ได้ลุ้นหนักในเกมนัดสุดท้าย แต่ว่าก็ยังมีการลุ้นหนีตกชั้นอยู่ใน ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม ในขณะที่ลีกอื่นๆฮะหลังจากที่พรีเมียร์แมนซิตี้ได้แชมป์ไปแล้ว เมื่อคืนนี้ปารีสก็ เรียกได้ว่า 99.99%นะได้แชมป์ ลีกเอิงไปเป็นที่เรียบร้อย นาโปลีได้แชมป์กัลโช่เซเรียอาไปหลายสัปดาห์แล้วนะฮะ เช่นเดียวกับบาร์เซโลนาที่คะแนนทิ้งห่าง แล้วก็ได้แชมป์ไปแล้วก็จะเหลือแค่บุนเดสลีกาครับที่ก็ต้องบอกว่าลุ้นกันยันนัดสุดท้ายแน่นอน เพราะว่าสถานการณ์เพิ่งจะมาพลิกอีกแล้วครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกดันไปแพ้คู่ต่อสู้แล้วเมื่อคืนนี้ดอร์ทมุนด์ก็ไม่พลาดครับ บุกไปเอาชนะ คู่ต่อสู้คว้า 3 แต้มมาได้ทำให้สถานการณ์เนี่ยดอร์ทมุนด์ก็พลิกขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงที่ 70 คะแนน ส่วนบาเยิร์นก็อยู่ที่ 2 ที่ 68 ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันในนัดสุดท้ายครับว่าแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ จะเป็นดอร์ทมุนด์หรือว่าบาเยิร์นมิวนิกครับ เป็นอีกหนึ่งลีกที่ลุ้นสนุกแน่นอนครับในนัดสุดท้าย